สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อยู่กับป๋าฟื้นนะครับวันนี้ โอ้ลมลื่นเลย อากาศดีเนาะวันนี้ ฝนมาที่ตกว่าตกเลยป๋า
แปดมื้อแปดมื้อนี่แหละ
พยากรณ์บอกยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก มื้อนี้เนาะ
ก็ฝนนี่แปดมื้อนี่แหละ
อืม
ไม่ได้ไปเมื่อวานคนหลาย
โอ้คนหลายครับ คนเยอะมาก เอฟ ซี
สิบห้าค่ำ
อนุโมทนาสาธุบุญ โอ้รถติดเนี่ยเป็นชั่วโมงอะรถอะ ก่อนจะถึง ตัวอำเภออะโอ้ยว่ะ ติดเป็นชั่วโมงนะครับ
เพราะว่าวันสิบห้าค่ำ
สิบห้าค่ำเนาะแล้วยิ่งตอนกลางคืนเขาเวียนเทียนด้วย
เออ
คนคนยิ่งเยอะตอนกลางคืน
เพราะว่าเขาจะไปนี่ละเหมือนเรานี่แหละ
ใช่ครับ
ผมผ้าพระธาตุ
ผมพาพระธาตุคนเยอะมากนะครับเบียด เท่าที่ดูจาก สายตานะครับเท่าที่คำนวณจากสายตาเนี่ย น่าจะเป็นหมื่นอ่ะ
เออประมาณ
คนเป็นหมื่นนะครับ อันนี้คือคำนวณนะครับแต่จริงๆน่าจะเยอะกว่าหมื่นแน่นอนนะครับจริงๆน่าเยอะกว่าหมื่นแน่นอน เอาช่างใหญ่ฮะ ช่างใหญ่ทำอะไรเนาะ ครับอัปเดตล่าสุดนะครับ กี่ก็พูดคุยทักทาย ป๋าฟื้นนะฮะป๋าฟื้น โอ้ช่างใหญ่เสื้อแดงเลยนะวันนี้ วันอาทิตย์สีแดงนะครับวันอาทิตย์ วันอาทิตย์สีแดงแรงฤทธิ์ โอ้เดฟซี่ โอ้ เป็น big big project big project
ประแจเลื่อนก็อยู่หันละประแจเลื่อนกันอยู่ในรังมันตะหนาเจ้านั่นละ เป็นยี่ดอกเป็นยี่ดอกอย่าอื่นเขาหลายฮัดเทศแน่เท่าแล้วนะ
มีอะไรคะ มีอะไรคะ โอ้เรียกจะแม่เท่าแล้วเนาะ นั่นนั่นนั่นแอบจับมือเขาอีก โอ้โห ดู
เออ
แต่อังกันแล้วนะ แต่อังกันแล้วแอบแต่อังกันแล้วนะ
อ๋อ
ทาครีมมาอย่างดีเลยอะ
โอ้
เอ็น
กินน้ำหอมกิน
เอ็น
ทาครีมแล้วจับขี้มา
น้ำหอม
เอ็นไม่ต้องล้างมือเลยนะ
กินน้ำหอมลืมเลย
เห็นไปเก็บเงินเก็บทองอยู่
ลุงพันธุ์บอกได้กินน้ำหอมก็มีแห้งละ โอ้เรียบกิ๊บเลยนะครับผมช่างใหญ่ปรับแต่เช้า
เอาต้นนั้นมาปลูกอีกนะ ยาที่เอปดา
ต้นยัง
นั่นน่ะต้นแคป่าอยู่ข้างไอ้ปุ๊นะ
ค่ะ
ครับขุดหลุมแล้วก็เอา มาลงดินนะแคป่านะ
เอาเอาปุ๊บมองเลย
ปลูกตรงไหนวะต้นทุเรียนกับไปแล้วไปเกิดใหม่แล้ว เนี่ยต้นทุเรียนเนี่ยมัน เอาอะไรมาปลูกคู่มาซับนอกกล้วยเพราะปลูกแข่งกับมัน
ลุง ถ้าจะให้ดีนะซื้อทุเรียนมาปลูกใหม่
ฮะบดี เขาว่าสับหนอกกล้วยเดี๋ยวไปเป็นพี่เลี้ยงมัน
นี่เอามาปลูกที่ที่ลุงดินหน้าดินนี่
เราต้อง
มันจะงาม
สับหน่อกล้วยจักหน่อหนึ่งไปเอาปลูกใส่พี่เลี้ยงมันไป ให้มันแย่งกันเถอะ
มันก็งามแล้วมันก็งามแล้ว
ก็งำครับเขาปลูก ทุเรียนปลูกได้ปลูกเวลานั่นน่ะมันยืดขึ้นแล้วเขาก็เอาออก เอาออกได้คะแนนทุเรียนมาตาย
ปีนี้ละปีนี้ละมันสีใหญ่
ไปเอาเสียมมาไป ไม่ต้องแต่นั้นพูดเยอะ พาทำก็ทำเลย
ไปดูช่างพันธุ์นะ
เตรียมสับปาล์มมา เตรียมสับปาล์มตรงที่จ่าเอ็มยืนเมื่อกี้เนี่ย
กับลุงฟื้นนะครับ โอ้โห โอ้เจ้าที่บริษัทโตโยไอ้คูโบต้ามาเองนะครับผม
ส่งมาหน่อยส่งมาหน่อยส่งมาหน่อย
ช่างศูนย์ช่างศูนย์
มาจากศูนย์นะครับ
ศูนย์สาขาไหนครับ
โอ้นี่ละโค้งน้องนาเขานี่ละ <coughs> โอ้ยน็อตกับพอดีจักอันนอนก็ได้อู้ ได้เลย
อ๋อถอดออกป่ะ
เออ มันมันรวมนะแล้วคันเขาไหม
ขอบคุณครับโอ้
อ๋อมันรวม
เกิดอะไรขึ้นกับรถ
มันไม่ฟิต
เออมัน หลุดออกมาแล้วประกอบใส่ไหม มันหาโอ้ย
เอ้า
น็อตมันบ่พอดีกันครับ
ลุงพันธุ์ทำเป็นด้วยเหรอ
ฮะ ก็พอได้อยู่
เจ้าที่บ้านเจ้ามีรถไถเหรอ
บ่มี
ทำไมทำเป็นล่ะ
โอ้ก็ขันน็อตซื้อๆก็พอเฮ็ดได้อยู่
<laughs>
<laughs> พอไปพอมาอยู่แต่น็อตมันก็บ่พอดีกันนี่เฮ็ดได้ไหนนี่โอ้ย้
โอ สารพัดช่างเนาะ
อืม
ยูทูบเบอร์เรานี่เก่งทุกอย่างเลยเนาะ
เออเฮ็ดไปงมไปนะ
เออ ทำนาก็เป็นทำไร่ก็เป็น
เออ
ทำสวนก็เป็น
เออยังไม่เป็นแต่ทำคลิปอะไรทำคลิปไม่เป็น
เศรษฐกรรม ช่างวิศวะก็เป็น
เฮ็ดบ่เป็นแต่ทำคลิปนั่นล่ะอืม
ใครบอกเมื่อวานก็โอ้โห
โอ้ยมันหมุนบ่เข้าเลยพี่น้องเอ้ยนี่
ช่องมนโอมได้ทั้งเก้าคลิปเลยนะคะเมื่อวานแอดมิน แอดมินช่องมนโอมนะคะเนี่ย
<laughs> พอดีนั่งอยู่ในรถมันพอมีเวลาเนี่ย
ค่ะสุดยอดมากเลยนะคะเอฟ
เออ
ซี ยังไงก็ไปดูคลิปให้ลุงพันธุ์ด้วยเด้อนะคะ
ครับ
ค่ะ
เราไปซุยๆมาไทยบ้านนอกเด้อนั่นไหนได้เห็นมากันนะ โอ้ยเห็นอะไรมันสีขาวนี่ ท่านเอ้ย <coughs> มันไม่พอดี มันต้องไปหาตัวนี้อีกตัวหนึ่ง
แมนเรามาคีบคู่กัน
เออ
นี่นะคะ
เอาเอาเอาไว้ประมาณนี้ซะก่อน
แก้ไข ใส่น็อต โอ้เลขทะเบียนสวยมากเลยพี่น้องนี่
โอ้กาแฟนะครับแอดเปรี้ยวส่งกาแฟ
โอ้แปดศูนย์แปดเก้า
เติมแล้วลุงเติมนะครับตอนนี้
ใหญ่เติมกาแฟเลย เอ๊ะวันนี้บรรยากาศดีมากเลยนะ
ใช่แล้วบ่กระดาใช่แล้ว
บรรยากาศดีมากเลย
กระด้างใช่แล้ว
<laughs> ไปเอาขาอยู่ไปเอาขาอยู่ <laughs> โอ้โหกระเบื้องสวยมากนะครับ เอฟ ซี โอ้โห เงากิ๊กเลยอะ
ตั้งแต่ทำเสร็จเรายังไม่ได้มาดูเลยนะ
ลงแว็กนี่เนี่ยเงากิ๊บเลยอะ
อัปเดต ล่าสุด
โอ้บ้านของช่างใหญ่นะครับ
เราก็ยังไม่ได้มาดูนะ โอ้สวยมากเลย
เดี๋ยวทำฝ้านะทำฝ้า สวยมากสวยมาก
ก็ใช้แบบยาแนวสีเหมือนเลยนะสีเหมือนสีสีเหมือนกระเบื้อง เรียบร้อยแล้วนะคะ เอฟ ซี เอ้า โทรศัพท์ไพ่นั่น
ย่าย่า
เสียงนี้คุ้นๆนะ นี่ไงอยู่ตรงกระเป๋า
ลุงพันธุ์ ลุงพันธุ์ลุงพันธุ์
เออ
อากาศดีนะครับวันนี้ เหมือนจะมีฝนนะครับ เอฟ ซี เหมือนจะมีฝน
ป้าแตนที่เราก็ยังบ่นั่นเนาะ
โอเคนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ สวัสดีครับ